สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ และตะวันเลขเด่น อี พี ที่สาม งวดวันที่สิบหกกันยายนหกแปดวันอังคาร ซึ่งจะเป็นเลขดับบนเลขดับล่าง สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนอมตะ ของแอดดีท็อกลอตโต้ เป็นเลขที่ไม่น่ามาหลักร้อยบน ในงวดที่ผ่านมา ให้สองดับที่หลักร้อยบน สลากรัฐบาลออก ห้าศูนย์หกสามห้าหก สามารถดับหลักร้อยบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง หนึ่งร้อยหกสิบสอง งวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนหลุดไปเจ็ดงวดนะครับดับหลุดไปเจ็ดงวด สำหรับวันนี้แอดดีท็อกลอตโต้ ให้หนึ่งให้หนึ่งดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น ให้หนึ่งดับร้อยอมตะของแอดดีท็อกลอตโต้นะครับ จากนั้นมาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นเลขดับหลักร้อยบน ใบนี้จะให้เลขดับหลักร้อยบนมาสามสูตรด้วยกัน ซึ่งสูตรก็จะอยู่ด้านบน งวดที่ผ่านมา ให้หนึ่งแปดสองดับที่หลักร้อยบน สามมาอยู่ร้อยบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง เลขดับหลักร้อยบน สองสูตรแรกยังไม่หลุดนะครับดับผ่านได้ทุกงวด ส่วนสูตรที่สามด้านขวามือ ดับร้อยบนหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับงวดนี้ ให้หกหกหนึ่งให้หกหกหนึ่งดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนกัน ซึ่งจะมีสองตัวนะครับ สูตรแรกเป็นเลขดับหลักหน่วยบนของแอดจีรนันท์ ส่วนสูตรที่สองเป็นของแอดคนโคราช งวดที่ผ่านมา ให้สามกับห้าดับที่หลักหน่วยบน หกมาอยู่หน่วยบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง เลขดับหลักหน่วยบนของแอดจีรนันท์หลุดไปสามงวด ส่วนของแอดคนโคราชหลุดไปสองงวด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้เจ็ดดับที่หลักหน่วยบน สำหรับของแอดคนโคราช ให้เก้าดับที่หลักหน่วยบนนะครับ ให้เจ็ดกับเก้าดับหน่วยบน จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับเป็นเลขดับในสามตัวบน เลขดับชุดนี้จะเอา รางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งจะเอาหลักหน่วยมาเป็นเลขดับบนทุกหลักในงวดต่อไป ในงวดที่ผ่านมา ให้แปดดับบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับหลุดไปหนึ่งงวด และดับผ่านได้หนึ่งงวดนะครับ สำหรับงวดนี้รางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อย สลากออกสามสี่สี่ห้าศูนย์หก หลักหน่วยก็คือเลขหก ดังนั้นในงวดนี้ ให้หกให้หกดับบนทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนกัน หรือว่าเลขดับในสองตัวบน ของแอดว่านนเรศวร จะให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนมาเก้าตัว เลขที่ไม่มีก็คือเลขดับสองตัวบนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักสิบหน่วยบน สลากออกห้าหกสามารถดับผ่าน แต่ว่าถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลักสิบหน่วยบนหลุดไปหนึ่งงวด ส่วนที่เหลือก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้เก้าให้เก้าดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยล่าง หรือว่าเลขดับสองตัวล่างของแอดว่านนเรศวร ให้เลขดับล่างมาหนึ่งตัว อีกเก้าตัวเป็นเลขเด่นล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้หกดับล่าง สลากรัฐบาลออกสามหนึ่งสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวด ส่วนที่เหลือสามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้แปดให้แปดดับล่างทุกหลัก ให้ดับในสองตัวล่าง จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน เป็นเลขดับหลับสถิตล่างไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโน สูตรนี้เป็นสูตรแรกนะครับ ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวด ดับล่างผ่านได้สองงวด ในงวดล่าสุดให้แปดดับล่าง สามารถดับล่างผ่านนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดี นานๆจะหลุดครั้ง สำหรับคนนี้แอดนาคิโน ให้ห้าให้ห้าดับล่างทุกหลัก ให้ห้าดับหลับสถิตล่างไม่น่ามาล่าง หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งแอดนะครับ ซึ่งจะให้เลขดับล่างมาหนึ่งตัว ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังในสามงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสามงวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้วสามงวดติด งวดล่าสุดให้เจ็ดดับล่างดับผ่าน แต่ถ้าดูตามนี้สี่งวดที่ผ่านมาหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับงวดนี้ ให้หกให้หกดับล่างทุกหลักนะครับ ถ้าดูตามภาพน่าจะพิมพ์ผิดที่เลขแปดนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับล่างทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับล่างตามหลักกันนะครับ ใบนี้เป็นเลขดับหลักสิบล่างเท่านั้น ซึ่งเป็นสูตรของอาจารย์เบบี้จัง งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับสิบล่าง สามมาอยู่สิบล่าง สามารถดับผ่าน ถ้าดูตามนี้ตามใบดับสิบล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดสามงวดติดด้วยกันนะครับ ในช่วงหลายงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีสำหรับคนนี้สูตรของอาจารย์เบบี้จัง ให้สามให้สามดับที่หลักสิบล่างหลังจากนั้นมาดูอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งสูตร เป็นเลขดับหลักสิบล่างของอาจารย์แปดแปดแปดงวดที่ผ่านมาให้เจ็ดดับสิบล่างสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง ดับสิบล่างหลุดไปสามงวด ดับผ่านได้สิบเจ็ดงวดรวมเป็นยี่สิบงวดด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์แปดแปดแปดให้หกให้หกดับที่หลักสิบล่างเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี ที่สามคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านก็ฝากทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนช่วยกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ฝากคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจช่อง และขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกัน คลิปนี้มีเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ